5 เทคนิคทำความสะอาดบ้านตามหลักวิทยาศาสตร์ที่ออกแรงน้อยแต่สะอาดมาก วิทยาศาสตร์ของการทำความสะอาดบ้านที่เขียนโดยมัตสึโมโตะ ทาดาโอะผู้เชี่ยวชาญด้านการทำความสะอาด เราได้นำมาบอกต่อกัน มีอยู่ 5 เทคนิคเป็นยังไงบ้าง ตามพี่เหมียวมาสิ ข้อที่ 1 ทำความสะอาดตอนเช้าดีที่สุด ตอนเช้าเป็นเวลาที่ฝุ่น ซึ่งฟุ้งกระจายจากการขยับตัวของมนุษย์ และสิ่งของมาจนถึงตอนกลางคืน ค่อยๆ ตกลงบนพื้น ชั้นวางของ และไปรวมตัวบริเวณมุมห้อง และรอบๆเฟอร์นิเจอร์ การทำความสะอาดบ้านในตอนเช้าจึงทำเฉพาะมุมก็ได้ ประหยัดทั้งแรงและเวลา มาพร้อมผลลัพธ์ที่คุ้มค่า คือบ้านที่สะอาดทุกซอกทุกมุม ข้อ 2 ทำความสะอาดบ้านเพียงลำพังอย่างใจเย็น การทำความสะอาดบ้านให้สะอาดที่สุด ควรทำคนเดียว เพื่อลดกระแสลมที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของมนุษย์ทำให้สามารถลดการฟุ้งกระจายของฝุ่นละอองได้ดี และไม่ควรรีบร้อนในการทำความสะอาด ข้อ 3 กำจัดฝุ่นด้วยไม้ถูพื้นแบบแห้ง ส่วนใหญ่เคยชินกับการใช้ไม้ถูพื้นแบบเปียก เพราะคิดว่าเก็บฝุ่นได้ดี ทั้งที่ความจริงแล้วการถูพื้นแบบใช้น้ำจะทำให้คราบสกปรกและเชื้อโรคแพร่กระจายได้มากกว่าการใช้ไม้ถูพื้นแบบแห้ง ซึ่งไม่จำเป็นต้องลงแรงในการถู แค่ถือไม้ถูพื้นให้ห่างจากตัวมากที่สุด แล้วค่อยๆ เคลื่อนไม้ถูพื้นให้แนบพื้นไปทางด้านหน้าอย่างช้าๆ ฝุ่นก็หายวับไปกับตาแล้ว ข้อที่ 4 สังเกตปริมาณขยะที่รวบรวมได้ แต่ละพื้นที่ในบ้านมีปริมาณฝุ่นไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับความถี่ของการเดินผ่านและการใช้งาน ดังนั้นวิธีทำความสะอาดบ้านที่เหนื่อยน้อยแต่สะอาดมาก ก็คือเพิ่มจำนวนครั้งในการทำความสะอาดพื้นที่ที่มีคราบสกปรกมาก และลดจำนวนครั้งในการทำความสะอาดพื้นที่ที่มีคราบสกปรกเพียงเล็กน้อย ข้อ 5 ไม่ต้องกดดันตัวเอง ไม่ต้องตั้งใจมุ่งมั่นอยากทำความสะอาดบ้านทั้งหลังแบบหมดจิตหมดใจ โดยเฉพาะหากคุณเป็นคนที่ทำอะไรได้แป๊บเดียวก็เลิก หรือรู้สึกถึงความยุ่งยาก ไม่มีอารมณ์ลงมือทำ ลองเปลี่ยนวิธีคิดมาเป็นการทำความสะอาดแค่พอประมาณ ถ้าชอบสาระดีๆเกี่ยวกับสินค้าทำความสะอาด กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่เหมียวด้วยนะคะเมียว